เมื่อวานมีเรื่องจะ เฮ้ยอายคนเขาว่ะ ต้องไปที่สงบสงบเล่าเนาะ <laughs> มีเรื่องมาเล่า เอาเรื่อง อืม เอาเรื่อง เรื่องอะไรก่อนดี โอ้ยไม่มีพอร์ตเรื่องอะ เราลำบาก อ๋อเรื่อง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 เสื้อเสื้อเสื้อไม่ได้รีด กระโปรงกระโปรงไม่ได้รีด รองเท้ารองเท้าไม่ได้ซัก ทั้งตัว ไม่สะอาด เอ่อ คิ้วยังไม่ได้กัน หน้าไม่ได้ทาครีมทาแต่แป้ง สรุปแล้วรวมๆวันนี้ ไม่มีอะไรดีเลย ระหว่างรอแม็กแต่งตัว ถ่ายวิดีโอเล่น <laughs> อะไรเนี่ยไม่รู้จะเล่าอะไรอ่ะ อยากรู้เรื่องอะไรอ่ะถามมาก่อนดิ แบบถามตอบถามตอบโอเคได้อยู่ โอเคนี้ก่อนเนาะ เอาไว้คิดเรื่องเอาก่อนเดี๋ยวจะเล่าเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตโอ้มีหลายเรื่องมันมากทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่อง เมื่อวาน เออมีเรื่องงานแปดเปงด้วย หลายเรื่องหลายเรื่องสนุกทุกเรื่อง โอเคงั้นเอาไว้ เขียนพอเรื่องก่อนเนาะ วันนี้เล่าไปก็แบบ ไม่เต็มดีอะนิดนึง